คืนนี้ในขณะที่ทาสีรูปหนังอยู่ก็หนังน้องเดียวนะครับ โทรมาสั่งรูป พอสั่งเสร็จก็ยกให้เลยครับ เป็นรูปอะไรมั่งพี่น้องอ่านเลยนะครับ รูปแรกคือรูปพิธา สองคือสรยุทธ์ สามน้องไบร์ท แล้วก็สี่ สว. ผมก็มานั่งนึกแบบว่าอยู่พันพรือสักทีแล้วครับ เลยตัดรูปพี่สรยุทธ์ก่อนนะครับ ตัวแรก คือการทำรูปหนังตะลุงประเภทนี้พี่น้องครับ จะทำให้เหมือนเป๊ะๆ เลยก็ไม่ได้ ต้องเอาไว้แนวรูปการ์ตูนล้อเลียน สี่ตัวนี้ก็มีเวลาแค่ 48 ชั่วโมงเลยครับ 2 วัน เพราะพี่เดียวนี่แกจะแคบถ่ายคลิปนะครับ คือรูปของโรงเหล็ก จอเหล็กแค่บ้านแกในการทำคลิปลงช่องยูทูบนะครับ ไม่ได้ทำเป็นรูปใหญ่เหมือนเล่นโรงใหญ่ พอร่างแบบเสร็จทีนี้เราก็มาขีดลงหนังกันเลยครับ พร้อมที่จะตัดจะตอกกันแล้วเลยครับ คืองานประเภทนี้นี่พี่น้องก็มีลูกค้าเยอะมากนะครับ ที่ทักมาอยากให้ผมตัดรูปเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนญาติพี่น้องเขานะครับ ผมก็ปฏิเสธไปนะครับ ไม่ได้รับ เพราะว่ากลัวว่าจะไม่เหมือน ซึ่งเหมือนสมมติว่าเราตัดรูปหนังไปแล้วถึงไม่เหมือน พันนี้พี่น้องเขาก็ไม่เอา เราก็ไม่รู้พาไปไหน ถึงทิ้ง ถึงมันเสียเวลาทั้งคู่นะครับ แล้วก็หนังก็สิ้นเปลือง แล้วก็เราก็เสียชื่อ ซึ่งผมก็เลยไม่กล้าครับในการทำรูปเหมือนนี่ แต่รูปล้อเลียนนักการเมืองแบบนี้ก็ผมชอบอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าเขามีเอกลักษณ์โดดเด่นออกทางโลกโซเชียล ออกทางทีวี พี่น้องเห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่อย พอตัดมาเป็นรูปหนัง ถึงว่าเราตัดสัก 80% 90% พอพี่น้องเห็นถึงก็ดังอ๋อ หรือว่าหัวเราะออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นลุงตู่ ลุงป้อม ทักษิณ พิธา สุเทพ อาจารย์ยอด หมอปลา น้องไข่นาว ชุดนี้ก็มาตัดรูปสรยุทธ์กับน้องไบร์ทแล้วนะครับ ในสี่ตัวนี้ส่วนตัวผมก็รูปน้องไบร์ทนี่แหละครับ ที่ว่าผมเครียดมากที่สุด เพราะว่ารูปผู้หญิงสวยนี่พี่น้องตัดยาก อีวาดแบบไปหันข้างก็มันแลยากเข้าไปเลย วาดไอ้หันหน้าก็ให้คล้ายอยู่ก็พอได้มั่งนะครับ พอออกจอนี่ ยิ่งนั่งไกลหรือว่าถ่ายไกลเนี่ยมันก็มองยากนะครับ เป็นมุมมอง เหมือนเราแกะรูปนางงามประกวดมิสแกรนด์พร้อมๆ กันสัก 10 ตัว พันนี้เราไม่จะรู้ใครเป็นใครนะครับ มันไม่เหมือนเอกลักษณ์รูปผู้ชาย ผู้ชายนี่เราทำพรือก็เหมือน นี่ก็คือมันแปลกๆ นะครับ ของการทำรูปเหมือน ด้วยความที่รูปนี้เป็นรูปกลางนะครับ ไม่ได้เป็นรูปใหญ่หรือรูปใหญ่พิเศษ มันก็ใส่รายละเอียดได้ไม่มาก ตามจริงที่เสื้อสูทนี่ผมก็อยากให้แกใส่เสื้อกรรมกรขาวนะครับ สีฟ้า แล้วก็ขุดคำว่ากรรมกรขาวเลยนะครับ คือแกะเป็นตัวอักษรเลย แต่มันก็ใส่รายละเอียดได้ไม่มากเลยครับ ออกจอแล้วก็คนอ่านไม่เห็น ไม่เหมือนกับรูปใหญ่บิ๊กที่แกเล่นบนโรงใหญ่ ก็ทำได้เท่าที่ทำได้นะครับ ตัวเล็กนี่เราจะให้ใส่ละเอียดมากเหมือนตัวใหญ่นี่ก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอธิบายเป็นภาษากลางแล้วเลยครับ เพราะคนมันเรียกร้องมามากกัน ผมก็เกรงใจ จะไม่ค่อยอยากให้พูดสักเท่าไหร่ละ คือผมมันไปหาหมอมาแล้วเลย คนที่ว่าเป็นภูมิแพ้นั้นหมอว่าให้กินน้ำมากๆ วันหนึ่งอะสักตีบ ถ้ามันไม่นอนก็กินสักลอนพอ คือหมอบอกว่าทำงานเนี่ยให้พอดีพอดีนะ พักผ่อนเสียมั่ง อย่าตาล้อ เอาให้พอดีพอดี สรุปว่าหมอให้กินน้ำมากๆ พักผ่อนเยอะๆ หลบถึงรื่นผมสดเนียงเหลือ ตอนนี้ก็เริ่มลงสีเลยแล้วครับ ก็เป็นช่วงที่การให้ความรู้สึกของตัวหนังตะลุง ยิ่งรูปเหมือนนี่ต้องประณีตในการทาสีมากกว่ารูปทั่วไป รูปเหมือนนี่ส่วนตัวผม ผมว่ายากกว่ารูปฤๅษีชวนไปหน้าบทแล้วครับ คือจะมีความกดดันกับความรู้สึกของตัวเองว่าเหมือนแล้วไหม ทาสีไป ยกแสงไฟไป ทาสีไป แลไป ทาสีไป เปิดยูทูบแลว่าอยู่คล้ายกันไหมแล้ว นายหนังกับนายช่างนี่ต้องเอาโครงการคนละครึ่งมาใช้กันแล้วแหละครับ ถ้านายหนังแหลงเหมือนนะครับ เราก็มีชัยไปหวาครึ่ง ถ้านายช่างตัดเหมือนก็มีชัยไปหวาครึ่ง ถ้าต่างคนต่าง 100% แล้วไม่ต้องห่วงเลยครับ รูปนั้นจะออกมาสมบูรณ์แบบมากๆ การแกะตัวหนังตะลุงเป็นรูปเหมือนของคนดังนี่พี่น้องอย่าคิดว่าเราเอามาล้อเลียนและล้อเล่นอย่างเดียวนะครับ หนังตะลุงนี่คือจดหมายเหตุของประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้ แต่ละยุคแต่ละสมัยที่ผ่านมา ไม่ว่ารูปเหมือนนายชวน รูปเหมือนชวลิต รูปเหมือนทักษิณ รูปเหมือนลุงตู่ ลุงป้อม เด็กรุ่นหลังมาเห็นใน 20-30 ปีข้างหน้า เด็กจะว่า อ๋อ นี่แสดงว่ายุคนั้นลุงตู่เป็นนายก ยุคนั้นนายชวนเป็นนายก อะไรพันนั้นเลยครับ นั่นก็คือเป็นจดหมายเหตุประเทศไทยในการบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้น ตอนนี้ก็มาลงสีรูปน้องไบรท์เลยครับ ลงน้ำหนักตามชั้นสีนะครับ เพราะรูปผู้หญิงสวยนี่เราก็ลงสียากสักนิดนะครับ ตอนแรกผมก็ออกแบบตอนน้องไบรท์หันข้างพันนี้พี่น้อง ถึงมันไม่เหมือน ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ คลิปต่อไปพี่น้องครับ รูปพิธานะครับ จะอยู่เหมือนไม่เหมือน พี่น้องมาโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ กราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ พริกแกงเอกอร่อย พริกแกงคู่ครัวใต้มาอย่างยาวนานนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม